สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวัน ไม่รู้จะมีดาวปงดาวปกกันไหมนะคะ คืนนี้เนาะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูเด้อค่ะ ถ้ามีก็ค่อยได้จัดนะคะ วันหยุดนะคะ หลังวันหยุดนี่ระวังหน่อยนะคะ วันแรกนะคะ วันแรกของสัปดาห์ไม่รู้จะเป็นยังไงเด้อ แอดก็ทำให้นะคะ ถ้ามีก็ได้ไปเนาะ ไม่มีก็ไม่ได้ไปนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ โชคดีกันเด้อจ้ะ แนวทางนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของสี่ลาวเช้านะคะ สี่ลาวเช้าเนาะ เอานี่ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ แอดก็หมดเสียงนะคะทุกคน ไลฟ์สด โอ้โห ไลฟ์นานมากนะคะ คุยกันโซกันนะคะ โซกันไปโซกันมาฮามากเลยนะคะ ได้แต่เลขดับ <laughs> เอาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันเด้อ อันนี้ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ เจ็บคอกันไปแถบๆ เลยเนาะจ้ะ แอดก็จนเพลีย เอานี่แหละค่ะ เรื่องหวยเราสู้ตายนะคะ ทั้งวี่ทั้งวันเลยก็ดีนะคะ แอดก็ได้มีเพื่อนพูดคุยนะคะ ได้มีเพื่อนพูดคุยค่ะ ที่บ้านไม่มีใครเขาแบบ สิไปถามเลขดับนำเขาก็บ่ได้ เขาสิด่าหัวเอา <laughs> สิมาดับอีหยัง เลขมันสิออก มันสิมาดับอีหยัง เขาสิว่าอีกแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ต้องมาคุยกันกับพวกเฮานี่ ดับตัวไหนเด่นตัวไหนอะ คุยกันไปคุยกันมาได้แต่เลขดับนะคะทุกคน <laughs> เอานี่นะคะ มาดูกันนะคะ สี่ลาวเช้าค่ะทุกคน สี่ลาวเช้าของวันที่ 22 นะคะ เด่น 4 5 6 นะคะ เด่น 4 5 6 40 41 42 นะคะ 50 51 52 นะคะ 60 61 62 ค่ะทุกคน 4691 นะคะ 502 ค่ะ 4691502 นะคะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะคะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ก็เด่น 6 7 8 นะคะ 61 62 63 นะคะ 71 72 73 81 82 83 นะคะ อันนี้ก็คือในตารางนะคะ ระวังนะคะ ทุกคนระวังเด้อ ระวังมันมา 67 78 อย่างเงี้ยค่ะ มันจะจับกันเอง 1 2 2 3 นี่ระวังเหมือนที่แอดทำให้ดูในฮานอยนะคะ เพราะว่าแอดจะไม่ได้กันให้นะคะ เอาแค่ตามสูตรแล้วก็กลับหัวให้เฉยๆนะคะ นี่มันจะชอบมาเลขพี่น้องค่ะ 67 78 68 98 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น 1 2 2 3 นะคะ แล้วก็ 13 นะคะ เพราะว่ามันหยุดที่ตัวไหนนะ จำไม่ได้แล้วค่ะ มันออกตัวไหนนะคะ ล่าสุดนะคะ นี่นะคะ 6982 นะคะ 713 นะคะ แต่แอดกลัวศูนย์ค่ะทุกคน แอดกลัวศูนย์นะคะ คืนนี้นี่ แอดกลัวศูนย์นะคะ เพราะว่าเราไม่มีศูนย์นะคะนี่ แอดกลัวมันเป็นศูนย์มานะคะนี่ เป็น 60 นะคะ 70 80 เนี่ย โอ้ย ถ้าบ่ว่ามันหลายนี่ข่อยสิจับให้มันหมดสุดโตเนาะนี่ 70 80 นี่ 60 90 นี่มันจะชอบแทนค่าเป็นศูนย์เดาเอานะคะ อันนี้ตามสูตรก็เป็นไปตามนี้นะคะ แต่แอดกลัวศูนย์ค่ะ แอดหันกลัวศูนย์ เออ นี่ละ 678 เท่านี้แล้วมันสิมาแล้ว เอานี่ละค่ะ ลองดูนะคะ ทุกคน เอาแคปเอาเด้อค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลาวเช้านะคะ อู้เพียค่ะ เป็นประจำเดือนนี่ น่าจะเป็นแนวใด โอ้ย เมื่อไหร่แอดจะหมดเมนเนาะ <laughs> ลูกก็ยังไม่มีนะคะ แต่อยากหมดแล้วนะคะ ลูกยังไม่มีแต่ว่าอยากหมดแล้ว เอาทำไมมันซื้อแบบนี้มาให้ โอ้สมุดสวยจังเลยนะคะ โอ้ สมุดเราคือสวยแท้ อ้าวลืมให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคน ไปได้สมุดใหม่มาอีกแล้วนะคะ โอ้ สีสันก็สวยถึงเฮ้ยเออ นี่เรามาวางเป็นอันนี้นะคะ เป็น prop เอามาวางเป็น prop นะคะ ดูกาแล็กซี่ดี เขาเอิ่นว่าเอียงก็ เออ มันเบิ่งมีตรงมิตินะคะ ทุกคน ดูมีมิติดีนะคะ เออห่วยแอดไปเปลี่ยนผ้าลายใหม่ก่อนนะ เอาลายนี้แหละค่ะ มันถึงหมานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนผ้ามันสิบ่หมานเลยห่วย ถือเคล็ดเด้อค่ะ ความขลังเด้อค่ะ ความขลังนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเล่นทั้งวันนะคะ ของวันอังคารเด้อ แอดให้ไปที่ 678 นะคะ 63 64 65 นะคะ 73 74 75 83 84 85 นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยเนาะ เลขตารางนะคะ ให้ไปที่ 6984 นะคะ 735 นะคะ 678 675 648 645 นะคะ 378 375 348 345 ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเลขธูปราคาล่าสุดนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ 5 กับ 3 กับ 2 นะคะ เราจะรอดปลอดภัยกันไหมนะคะ 532 นะคะ อันนี้ก็แปลงเลขธูปเป็น 582 นะคะ โอ้ย เป็นจังไหนเนาะสิไปตัวใดแล้วว่าคือดับมืดแล้ว <laughs> FC ว่าดับมืดแล้วแอดละสั่นเอาลองดูค่ะ ลองดูนะคะ ทุกคน ดับมืดแล้วจะจักสิไปตัวใด FC ว่าดับมืดแล้วแอดละสั่นช่องอื่นเขาพากันหาเลขเด่นนะคะช่องนี้พากันหาแต่เลขดับโอ้ยอะไรอย่างหัว พากันเฮ็ดไปนะพวกเจ้าล่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไมค์เสียงดังฟังชัดไหมเนาะ แอดกับมือ เดี๋ยวทำแนวทางต่อนะคะ ฮานงฮานอยนะคะ ก็เป็นแนวทางรวมๆนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีกลุ่มไม่มีแนวทางนะคะ ไม่มีเพจก็ลองดูนะคะ ลองดูค่ะทุกคน ไอ้ล่าสุดนี่มันออกอีหยังก็คือดาวปก จำบ่ได้ค่ะ แอดอันตอนทำสูตรน่ะไอ้นี่อยู่นะคะ แต่ว่าไปดูอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ลืมแล้วนะคะ สมองปลาทองนะคะ เออ ซ่างมันเถาะ ออกหยังก็ซ่างมันเถาะ รอลุ้น รอลุ้นลาวพัฒนา อย่าลืมติดไปหน่อยนะคะ ติดลาวพัฒนาไปดาวปกหน่อยนะคะ สักนิดสักหน่อยนะคะ มันไม่ได้มาตามลาวพัฒนานานแล้วเด้ ไม่แน่เด้ มันไม่ได้ออกตามลาวพัฒนานานแล้วนะคะ ไม่แน่มันอาจจะไปก็ได้นะคะ ทุกคนลองดูติดไว้นะคะ แอดก็ว่าแอดจะติดไว้ จะสอยดาว ไม่รู้จะโดนดาวสอยไหมนะคะ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ แอดไม่ค่อยปังค่ะ เพราะว่าแอดไม่ได้ค่อยจับ กะแต่จะเอาสามตัวนะคะ ทุกคน คนเรามันโลภมากอะเนาะ กะแต่สิวินสามตัว ขนาดเจ็ดตัวแปดตัวเขายังตาย <laughs> ขาดทุนยับเยิน นี่แหละค่ะ สงสัยต้องเอาคืนนะคะ อาทิตย์นี้ เอาแคปเอาเลยเด้อ ขอให้หมานให้เฮงให้ปังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนแอดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดเด้อจ้ะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านเนาะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าชอบตัวเลขนะ ชอบมากเลยนะคะ มักเฮ็ดค่ะ จักแม่นเฮ็ดสูตรใดเป็นสูตรใดแน่ว่าซั่น เอฟซีก็เมาสูตรแล้ว อย่าว่าแต่เอฟซีเมาเถอะ แอดมินก็เมาค่ะ ลองดูค่ะ ชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นนะคะ ชอบสูตรไหนค่อยจัดสูตรนั้นเนาะ สูตรนั้น สูตรไหนมาก็ค่อยไปค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ศึกษาไปด้วยกันนี่แหละค่ะ คนเรานะคะ ทุกคน บ่มีไผเก่งมาแต่กำเนิด จับนู่นผสมนี่นะคะ จับนู่นผสมนี่ จับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งนะคะ เดี๋ยวก็เก่ง เอาลองดู สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แตกลาวพัฒนา 3 ตัวตรง 4 ตัวนะคะ หรือว่าทุกหวยที่ไปเลยเนาะ แอดก็ให้ดูครบแล้วนะคะ ไปแล้วจ้า โชคดีจ้า